นี่เป็น วัดที่มีความ สวยงามเป็นเอกลักษณ์ ของวัดภูฏาน ที่มีความ ละเอียดแล้วก็สวยงาม ถ้าเราเข้าไปดู ด้านใน ก็จะเป็นศิลปะ ที่เป็นภาพ ปูนปั้นมี พระโพธิสัตว์ สองพระองค์แล้วก็มี พระพุทธเจ้า ที่เป็น เอกลักษณ์ที่สวยงามมีภาพ ที่เขาทำ พุทธประวัติได้ สวยงามที่วัดภูฏาน เป็นภาพนูนเป็นภาพนูนที่ปั้น ขึ้นมาหรือว่าเป็นภาพปูนปั้น ที่ปกติตามวัดต่างๆก็จะเป็น ภาพพุทธประวัติ แต่ว่าที่ ภูฏานนี้ก็เป็น ภาพปูนปั้น ที่ มีความสวยงาม ที่ภูฏาน แต่ว่ามีความ โดดเด่นมีความเป็นเอกลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ สวยงามที่ วัด ก็มีพื้นที่มีต้นไม้มีอะไร น่าร่มรื่นหรือว่าร่มรื่นมีต้นไม้ แล้วก็จะมี การ สวดมนต์ เขาก็สวด เป็นภาษาทิเบตเป็นภาษาทิเบตเป็นภาษาภูฏานที่ ก็ภูฏานก็ดีเป็น เรียกว่าสวดก็ภาษาก็คล้ายๆกัน เรียกว่ามาจาก ทาง ภาษาบาลีแต่ว่ามันก็เป็น สำเนียงของ เอ่อเรียกว่าฝ่ายทิเบตไปก็ เขาก็มีความ มุ่งมั่นในการ สาธยาย เป็น เรียกว่าสวดมนต์เก่งเก่งมาก ถ้าเราไปดู ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เขาก็จะมีการ สวดสาธยาย เยอะนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเอา โทรศัพท์เข้าไปด้านในได้ก็ เลยไม่สามารถที่จะ ให้ถ่าย ออกมาให้ทุกท่านได้รู้ได้เห็น นั่นก็ วัดภูฏาน ซึ่งเป็นศิลปะ ที่มีความสง่างามสวยงาม ใครได้มาอินเดียก็มาวัดนานาชาติ เราจะเปิดบ่ายสองครับแล้วก็แปดโมงเช้า ก็ เรียกว่ามาดูมาเห็นศิลปะที่ มีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความสำคัญ สง่างามของวัดวาอาราม ผู้มีศรัทธา มีศรัทธามีจิต สละทรัพย์ ให้ เป็นผู้
Temple.